วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CC Exotic House นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดจตุจักรค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เราจะ
มาทำอะไร <laughs> เราจะมาทำอะไรกัน
คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูร้านกระต่ายเกรดเลี้ยงเล่นที่เราซื้อกันประจำนะคะ แต่ตอนนี้คือเราแวะกินข้าวอยู่ที่ด้านหลังตึกของ ข้างๆตลาดจตุจักรนะคะ ของเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ของเด็กๆจะมีเป็นข้าวกะเพราแล้วก็ข้าวหมูทอดกันนะคะ ส่วนของป๊าป๊าก็เป็นข้าวกะเพราแล้วก็จะมีลูกชิ้นทอดด้วยนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ข้าวดีนะ เป็นข้าวดี
เรานั่งกินข้าวข้างหน้าตรงทางออกเข้าออกพอดีนะคะ แอร์ก็จะเย็นๆหน่อย ที่เรานั่งกินจะเป็นข้างหลังตึกจตุจักรนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เขาก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆมากมายมาขายยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์พวกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมึกย่างของกินเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ อากาศก็ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะว่า ฝนได้ตกไปแล้วนะคะรอบหนึ่งนะ มันไม่มีอากาศถ่ายเทไม่มีลมไม่มีแดดคืออากาศร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะคะวันนี้ ตรงที่คนเขาเดินเข้าเดินออกตรงนั้นนะคะ จะเป็นประตูทางเชื่อมไปโซนที่เขาขายเสื้อผ้ากันนะคะ ถ้าข้ามไปฝั่งโน้นนะมันจะเป็นเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ร้านค้าก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ไงตู้ออมสินอยู่นี่ไง เอาไปชอบถ่ายตู้นี้เอง ก็หายากนี่ใหม่เนี่ยถ่ายรูปคู่กับตู้นี่ของหายากไง
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ร้านกระต่ายที่เราซื้อประจำกันนะ แต่ขอดู แวะดูร้านที่เราซื้อหนูแช่ไปให้เจ้าสร้อยทองกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เขามีอะไรมาให้เราดูเพิ่มไหม จะเป็นเบียดดากอนนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะ เบียดดากอนที่ร้านนี้เขามีทั้งสีเทาสีส้มออกสีโทนแดงๆหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะคะ เหมือนตุ๊กแกเลยเนาะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Kingdom Zoo นะคะ เป็นร้านที่เราซื้อหนูแช่ ให้สร้อยทองประจำนะคะ แล้วก็ที่ร้านเขาก็จะมีเป็นพวกหนูเป็นด้วยนะ แล้วก็มีพวก แมงมุมตัวเล็กตัวใหญ่ มีงูด้านในด้วยนะคะ อันนี้เป็น Red Iguana ตัวเบลเลอร์เลย 3 ตัว เดี๋ยวเราเดินต่อกันดีกว่านะคะ เดินไปดูร้านกระต่ายที่เราซื้อประจำดีกว่าเนาะ ตรงฝั่งขวามือก่อนหน้านี้เขาจะเป็นร้านนกนะคะ วันนี้เหมือนเขาไม่มาตั้งเนาะ ร้านดูโล่งๆเหมือนกันนะคะ วันนี้ขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ย พอเดินเข้ามาข้างในโซนนี้เหมือนคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สู้โซนที่เป็นโซนเสื้อผ้าไม่ได้เลยนะคะ ตรงนั้นโซนนั้นวันนี้คนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ ที่ขับรถผ่านมานะคะ ร้านน้องหมา มีทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ
นี่ไงน้องแมว เนี่ย
อันนี้เป็นแกสบี้น้อย ตัวดำปีเลย ด้านล่างก็มีนะคะ สีขาวก็มีนะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ ไก่แจ้สวยงามตัวละ100บาทเองนะคะ ใครที่ชอบไก่ก็น่าจะแวะร้านนี้ได้นะคะ Sugar Glider
มาดู sugar glider
ช่วงนี้เหมือนจะเห็นพวก Sugar Glider เยอะนะคะ เป็นตัวเล็กๆกันนะคะ เหมือนเพิ่งจะเป็นฤดูของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็จะมีพวกเต่าพวกกิ้งก่าอะไรอย่างงี้นะคะ จะเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวเล็กๆที่เขาเอามาขายนะ
ใครสอน ร้านอยู่คนเดียวเมื่อวานก็เล่นอยู่คนเดียว
มีเสื้อด้วย มีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งไซส์ S แล้วก็ไซส์ M ด้วยนะ มีพร้อมให้น้องใส่เสร็จสรรพพอดีเลยนะคะ ซื้อน้องชูก้าพร้อมกับซื้อเสื้อให้น้องด้วยนะคะ จะได้ใส่แบบน่ารักหน่อยนะ พกวุ้น คนเข้าแถวเยอะมาก อันนี้เป็นกิ้งก่าอีกัวน่า สีฟ้าเยอะมาก มีสีเขียวด้วย สีเขียวก็เยอะ green iguana แต่ส่วนมากถ้าดูตาเหมือนจะเป็น red iguana มากกว่านะคะ ตัวเท่ากับนิ้วมือเราเลยนะคะ นิ้วมือเราใหญ่หรือว่ากิ้งก่าตัวเล็กหรือเปล่า
มันจับได้ไหมอ่ะ
น้องเดียเป็นคนที่กลัวแมลงตัวเล็กๆนะคะ แต่แปลกตรงที่ไม่กลัวพวกกิ้งก่าแล้วก็งูนะคะ
<laughs> ตลกอะ ตัวนี้อยู่นิ่งเนาะ
ไหน
แม่ดูตัวนี้นิ่งมาก แล้วเมื่อกี้มันยิ้มใส่หนูด้วย ให้หนูด้วยอ่ะ ตัวนี้มองหนูมา มันก็เลยยิ้มให้ เขายิ้มให้ ใช่ค่ะตอนที่หนูทักทายอย่างเงี้ย
เราก็เดินมาถึงตรงกลางจตุจักรนะคะ จะมีแยกซ้ายขวา ตรงกลางเขาจะเป็นร้านขายพวกกรงต่างๆนะคะ มีหลายไซส์เลยนะ ถ้าเกิดเราซื้อสัตว์เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวะซื้อกรงตรงกลางตลาดจตุจักรได้เลยนะคะ เราจะเลี้ยวขวามือนะคะ ร้านกระต่ายที่เกรดเลี้ยงเล่นที่เราซื้อประจำจะอยู่ด้านขวานะคะ ที่เราเลือกซื้อร้านนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาติดป้ายราคาชัดเจนนะคะ แล้วก็แยกเป็นพันธุ์ไว้นะคะว่าพันธุ์กรงนี้พันธุ์อะไร แล้วก็กรงนี้พันธุ์อะไรอย่างนี้ เราสามารถเลือกซื้อหรือว่าเลือกดูน้องได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกขึ้นนะ การเลือกกระต่ายนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่จำกัดความว่า ชอบเป็นพันธุ์อะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็เลือกดูจากตัวที่เขาวิ่งดีๆนะคะ ไม่นอนซึมนอนเศร้านอนเหงานอนหงอยนะ ดูจากที่เขาดีดๆวิ่งๆนะคะ วิ่งเก่งๆกินเก่งๆก็เลือกชี้เป้าไปตัวนั้นได้เลยนะ
เอาสีเหมือนกระต่ายป่าสีน้ำตาลนะ
เนี่ยสวย
ก็จะเอามาไอที่มากกว่า
สีน้ำตาลนู่นน่ะนะ
หมายถึงเนี่ยสวย
เอา
ถ้าใครที่กังวลเรื่องขนน้องร่วงนะคะ ขอแนะนำพันธุ์นี้เลยนะคะ เป็นพันธุ์มินิเรกซ์ ขนเขาจะเป็นขนกำมะหยี่นุ่มๆนะคะ การเลือกซื้อกระต่ายพันธุ์มินิเรกซ์นะคะ เราจะเลือกที่สีขนที่เราชอบ ความตื่นตัวของน้องนะคะ ว่าน้องตื่นตัวดีไหม ส่วนนิสัยของมินิเรกซ์ก็คือเขาจะเป็นมิตรน่ารักสามารถฝึกได้นะคะ ที่ร้านนี้เขาจะมีพันธุ์กระต่ายหลายพันธุ์เลยนะคะ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ลอป แล้วก็พันธุ์ ND ก็คือ เนเธอร์แลนด์ดอปนะคะ แล้วก็จะมีพันธุ์มินิเรกซ์ก็คือขนกำมะหยี่ แล้วก็จะมีกระต่ายพันธุ์ไทยด้วยนะคะ เสียงค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะคะ เราก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ตอนนี้เหมือนแบบลูกค้าเข้าร้านป้าเยอะมากเลยนะคะ ได้ Mini Rex มาแล้วนะคะ ตัวหนึ่งเราจะเอาไปลองเลี้ยงดูว่านิสัยเขาจะแตกต่างกับ ND กับ ฮอลแลนด์ลอป หรือเปล่านะคะ กดติดตามไว้ที่ช่องด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเขาต่างกันยังไงบ้างนะคะ เราจะเอาพันธุ์ ND ไปเพิ่มอีก 2 ตัวนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยว
พันธุ์ ND เราก็มีวิธีเลือกจากการที่น้องกระโดดดองแดงดองแดงนะคะ
เราดูอีกตัวก่อน
แล้วก็ดูจากหูสั้นหน้าสั้น แต่ต้องดูดีๆนะคะ ระหว่างกระต่ายเด็กกับกระต่ายที่หูยังสั้นอยู่ แล้วก็หน้ายังสั้นอยู่ คือ ND ก็ค่อนข้างจะเลือกยากนิดนึงนะ ต้องใช้แบบยังไงอะ คือต้องดูดีๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่า ถ้าได้หน้ายาวหูยาวไปนี่คือ ไม่แน่ใจว่าเป็นผสมมาหรือเปล่าระหว่าง ND กับกระต่ายอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ
แยกได้ไหมคะ
มันเบียดไป
ใช่
มีตัวผู้สีอื่นอีกไหมคะป้ามีตัวเดียวค่ะ
ไปจะถึงบ้านเดี๋ยว
อันนี้ขอกล่องใหญ่หน่อยนะคะ
หนูเอาตัวผู้
ให้คุณยายเปลี่ยนกล่องให้ก่อนเหรอ
นี่ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้
ของหนูของหนู
น้ำหมดเหรอ เดี๋ยวป้าซื้อน้ำให้
อาหารหนูมีแล้วนะลูกนะ
มีแล้วค่ะเดี๋ยวหนูโอนนะคะ
เดี๋ยวหนูโอน
เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็โดนไปทั้งหมด 4 ตัวนะจ๊ะ จะมี Mini Rex 2 ตัว แล้วก็ ND 2 ตัว มาดูที่กรงกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายไซส์ หลากหลายราคากันเลยนะคะ
เอาแบบไหนอะ
ร้านกรงก็จะอยู่ติดกับร้านกระต่ายเลยนะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางตลาดจตุจักรพอดีเลยนะคะ
ไม่น่าจะใช่
ยังไม่ใช่พื้น
ภาพให้คุณเหมือนเดิมเหมือนที่บ้านพี่เป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมเช้ามาเดินอย่างนี้เย็นกลางวันเดินแบบนี้เย็นเดินแบบนี้มันก็จะไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนระบบนึกออกไหม มันไม่เปลี่ยนระบบมันก็จะไม่มีปัญหา
เดินถัดมาก็จะเป็นพวกร้านนกนะคะ
บางคนจะเป็นแบบผมเนี่ย
อันนี้ไม่อยากแวะนานเพราะว่าน้องเดียชอบนกเอามากๆเลยนะ
ทำไมผมไปกลับนวะ
แล้วก็เลยจะ
ทุกวันนกเข้าห้องแอร์
ให้น้องเดียแวะดูนก
ทำไมผมเข้าได้ หนึ่งเขามีกล่อง
สักแป๊บหนึ่งนะคะ มีนกเล็กๆมากมายเลย
สองผ้าคลุม กล่องเลย ฝุ่นไม่ว่า เขาต้องเข้าใจก่อนว่า
มาจุ๊บกันต่อหน้าเด็กได้ไงเนี่ย
แต่ในรถแอร์
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านขายกรงอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้หน้าร้านเขาจะขายพวกกรงนกกรง สัตว์เลี้ยงต่างๆ แล้วก็ด้านในเขาจะเป็นพวกอาหารเสริมอาหารบำรุง แล้วก็อาหารต่างๆของสรรพสัตว์ทั้งหลายเลยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นกระต่ายโตนะคะ น่าจะเป็นกระต่ายพร้อมทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็หนูแกสบี้เยอะมากเลย หนูขวัญก็มีนะคะ หนอนนก แล้วก็มีนกกินด้วย วันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะวันนี้ แต่ว่าดูเหมือนร้านค้าเขาจะไม่ค่อยเปิดกันเนาะ คนโซนด้านในก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวแวะดูร้านนี้กันก่อน กระต่ายค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ อันนี้เหมือนพันธุ์ผสมเท็ดดี้แบร์เลยเนาะ
ไอ้ช่วงบอกบางอะไรนะบางแก้วใช่ไหม
นอนกัน <laughs> นอนเบียดกันด้วย
ใช่ ทั้งแก้วสองแก้วหมดเลยครับ
แล้วก็หนูแกสบี้นะคะ แกสบี้จะเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่บางแก้วผสมบางวัดครับ
แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะเป็นพวกกระต่ายน้อยนะคะ นอนเรียงรายให้เลือกกัน โอ้ดูตัวนี้ <laughs> อันนี้แน่ใจใช่ไหมว่าตัวเองเป็นกระต่ายเนี่ยไปนอนรวมกับเขาเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ให้ครับ คู่ละ800พอ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้าร้านของพี่เขานะคะ จะมีพวกนกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ติดชื่อไว้พร้อมราคาเรียบร้อยเลยนะ แบบนี้ก็ดีนะคะ จะได้แบบให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายนะ แล้วก็มีกระต่ายเด็กที่อยู่ด้านหน้านะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเป็ดนะคะ
ตัวนี้สี
มันคือไก่อะไรไม่รู้เนาะ แปลกดีเนาะ
ดูได้นะครับเข้ามาดูได้ครับ ไก่อะไรครับ ไก่บ้านตัวละ100เดียว ไก่แม่ก็มีเยอะ
ด้านข้างก็จะเป็นพวกร้านอาหารของนก พวกนก พวกหนูอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีหญ้ากระต่าย พวกวัสดุอุปกรณ์การเลี้ยง แล้วก็การให้น้ำทั้งหลายแหล่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ทางนี้จะเป็นทางเดินออกไปลานจอดรถ เราขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามที่ช่อง CC Exotic House กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ